การที่ได้ระยะคูณได้ สิบ เท่าขนาดนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆ ก็คือทำให้มันเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการพกพาไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ดีมากๆนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเลนส์ท่องเที่ยวครอบจักรวาล Sigma ยี่สิบ สองร้อย f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก Contemporary กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง srishtidigilifethailand นะครับผมที่ส่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยมาให้ผมทดลองใช้แล้วก็ทำการรีวิวนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะว่าระยะเนี่ยมันโดดเด่นจริงๆ ก็คือระยะเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบ สองร้อยนะครับผมส่วน f เนี่ยเริ่มที่ สามจุดห้า นะก็จบที่ หกจุดสาม นะก็คือค่า f เนี่ยค่อนข้างแคบ แต่ว่าการที่ได้ระยะคูณได้ สิบ เท่าขนาดนี้แล้วก็ค่า f แคบเนี่ยมันทำให้เลนส์ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากๆ ก็คือทำให้มันเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการพกพาไปในชีวิตประจำวัน หรือว่าพกพาไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ดีมากๆนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้แน่นอนครับเรื่องความคมเนี่ยอาจจะสู้เลนส์อาร์ตไม่ได้ แต่ว่าเรื่อง portable แล้วก็น้ำหนักที่เบาแล้วก็ระยะที่ได้เนี่ยผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเลนส์แล้วก็ build quality กันเลยนะครับผมหน้าตาของเลนส์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็คือ build quality เนี่ยแน่นอนครับสู้เลนส์อาร์ตไม่ได้นะ ข้างนอกเนี่ยก็จะมีความเป็นพลาสติกหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยก็คือเป็นเมาส์เหล็กนะครับผมมียาง weather seal มาให้นะครับเลนส์เนี่ยเป็น external zoom นะครับผมเวลาซูมก็จะยืดออกมาทางนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฝาหน้าฝาหลังมาให้นะครับ แล้วก็มี hood มาให้นะครับ ตัว hood เนี่ยไม่มีตัวล็อก hood นะครับผมสามารถเข้าไปแล้วก็หมุนแก๊กได้เลย แต่ว่าแก๊กของเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นนะเวลาจะปลดออกมาเนี่ยเนี่ยแล้วก็กึบกึบอย่างนี้คือค่อนข้างแน่นเลยครับผมแล้วก็ที่ตัวเลนส์นะครับผมมีแหวนอยู่สองแหวนก็คือเป็นแหวนซูมอันนี้ปึ๊บแล้วก็แหวนโฟกัสอยู่ด้านหน้านะครับแหวนโฟกัสค่อนข้างเล็กหน่อย ซึ่งแน่นอนครับไอเลนส์ประมาณนี้เนี่ยเขาคงไม่ใช่แหวนโฟกัสกันหรอกส่วนมากก็ใช้แหวนซูมแล้วก็ปล่อย auto focus ทำงานไปนะครับ แล้วก็สวิตช์ที่ข้างเลนส์นะผมจะมีอยู่สองสวิตช์นะครับก็คือ เอ เอฟ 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 สวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีล็อกซูมอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เลนส์มันไหลนะครับ แต่ว่าตัวเลนส์เนี่ยมีขนาดค่อนข้างเบานะ เพราะฉะนั้นกรณีที่เลนส์มันจะไหลออกมาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถล็อกได้ ทีนี้ข้อดีของเลนส์ Sigma ที่ผมชอบมากเลยไอ้ปุ่มล็อกซูมตรงนี้เนี่ยไม่เหมือนกับค่ายอื่นนะไอ้ปุ่มล็อกซูมตรงนี้ถ้าเกิดเราล็อกไปแล้วเนี่ยปุ๊บเราสามารถผลักเลนส์ออกไปได้ เนี่ยเห็นไหมล็อกแล้วนะผลักออกไปมันจะมีเสียงแก๊กเนี่ยแล้วก็ดันออกไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเอานิ้วเนี่ยมาปลดล็อกก่อนถึงจะซูมได้นะครับผมค่ายอื่นเนี่ยเวลาล็อกซูมแล้วเราจะดันออกไปเนี่ยมันดันไม่ได้ต้องเอานิ้วปลดล็อกซูมก่อนทำให้บางทีเราเสียจังหวะเนี่ยเราล็อกซูมไว้แล้วจะยกมาถ่าย เราจะหมุนซูมต้องไปปลดล็อกก่อนเนี่ยมันจะเสียจังหวะแต่ว่าการที่มันผลักออกไปได้เลยอย่างเงี้ยคือถือว่าโอเคเลยครับ แต่ขอตินิดนึงก็คือตัวล็อกซูมครับผมเนี่ยสวิตช์ล็อกซูมครับ อันนี้ใช่ไหมล็อกซูมอยู่นี่ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ อยู่นี่ แล้วทั้งสองตัวครับผมมันผลักขึ้นผลักลงเหมือนกัน ทำให้เวลาคนที่ใช้เลนส์ใหม่ๆ หรือว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับเลนส์ตัวนี้นะ เวลาเสียบบนกล้องแล้วต้องการจะปลดล็อก แล้วก็ซูมไปถ่ายเนี่ยบางทีนิ้วอ่ะมันไปโดนเป็นปุ่ม เอ เอฟ เอ็ม เอฟ แทน เพราะแทนที่เราจะถ่ายได้เลย เราก็เอ๊ะนิ้วไปกดล็อกซูมแต่ไปโดน เอ็ม เอฟ ทำให้กล้องมันปรับไปที่โหมด เอ็ม เอฟ ในการถ่ายทำให้เราต้องมาเสียเวลาดูว่าเฮ้ยเราไปโดนปุ่มอะไรผิดหรือเปล่า แนะนำครับผมวิธีแก้ไขก็คือเนี่ยล็อกซูมเป็นทางนี้ใช่ไหมอันนี้ล็อกซูม ถ้าเกิด เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Switch เป็นผลักขึ้นผลักลงอย่างนี้ มันก็จะช่วยได้ครับผมแต่ตอนนี้มันผลักไปทางเดียวกันทำให้ตอนใช้งานอ่ะเวลาไม่ไม่ได้ดูเนี่ยมันจะสับสนได้นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็โอเคครับไม่มีอะไร ถือว่าเป็นทำได้ค่อนข้างดี และอีกอย่างหนึงก็คือน้ำหนักเนี่ยเบามากๆด้วยครับผมก็คือน้ำหนักไม่ถึง หกร้อย กรัมนะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้เนี่ยออกมาอยู่ที่ สอง เมาส์นะครับเมาส์ Sony นะครับก็เมาส์ L นะครับผมเป็นเลนส์สำหรับ full frame นะครับเดี๋ยวเราลองเอามาใส่กับกล้องดูนะครับ อ่าของผมใช้กล้อง Leica เอส แอล สาม นะครับตัวนี้ แล้วก็จิ้มเข้าไป อ่ะเรียบร้อยครับ นี่อยู่บนกล้องประมาณนี้ครับผมพกไปท่องเที่ยวนี่คือโอเคครับเลนส์มันค่อนข้างเบานะครับ แต่ว่าไม่ไม่เล็กเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเบา แต่ว่าแน่นอนครับมันไม่เล็กแต่ว่าระยะ ยี่สิบ สองร้อยคูณสิบ เท่าเนี่ยมันโอเคแล้ว <laughs> ใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าได้มาอย่างเงี้ยคือถือว่าโอเคเลยครับผมอ่ะลองซูมดูครับ วืบ วืบเนี่ยความซูมยื่นออกมาอย่างนี้ ประมาณนี้ครับผมหน้าตาดูดีใช้ได้ครับผม แล้วก็มี hood มาให้เป็น hood กลีบดอกไม้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าเลนส์ตัวนี้กันนะครับผม ก็คือตัวเลนส์เนี่ยประกอบด้วยทั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะ แบ่งเป็น สิบสี่ กลุ่ม มี หนึ่ง เอฟ แอล ดี แล้วก็ สาม เอส แอล ดี นะ ซึ่งมันย่อมาจากอะไรเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ สี่ Aspherical Lens นะครับ ส่วนค่า F นะผมต้องบอกก่อนนะว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นค่า F แบบค่า F ไหลเนาะ ก็คือเริ่มต้นที่ F สามจุดห้า แล้วก็เวลาเราซูมออกไปสุดที่ สองร้อย เนี่ย F เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสาม นะครับ ส่วนว่าซูมไปแล้วได้ F เท่าไหร่บ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำชาร์ตไว้ให้นะครับ ก็สามารถ pause ไว้ได้นะครับผม ส่วน Bi-blade Aperture นะครับ ตัวนี้มีอยู่ที่ เก้า blade นะครับ ส่วนระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าโฟกัสได้ค่อนข้างใกล้เลยนะ ก็คือที่ช่วง wide สุดนะครับผมสามารถโฟกัสได้ที่ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราซูมออกไปสุดเลยเนี่ย ก็จะสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ และมีอัตราการขยายอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง นะครับ ขนาดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันขนาดพอๆกับกระป๋องโค้กอะหนึ่งกระป๋องนะครับ ก็คือโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่ถ่ายได้จากเลนส์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ที่ผมไปมาก็คือเป็น Inner Mongolia เนาะก็คือเป็นมองโกเลียในก็คือเป็นมองโกเลียที่ยังอยู่ในจีนอยู่นะครับภูมิประเทศคล้ายๆกับมองโกเลีย แต่ว่าวัฒนธรรมอะไรเงี้ยอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ จะมีความเป็นเมืองมากกว่านะครับ อันนี้โอเค ตัวเลนส์ครับเนี่ยเมาส์อยู่บนกล้อง Leica เอส แอล สาม นะครับผมหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะภาพที่ได้ก่อนเลยแล้วกัน ให้ดูจุดเด่นมันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็คือเนี่ยระยะ ยี่สิบ และเนี่ยระยะ สองร้อย เลนส์ตัวเดียวกันนะครับมันสามารถทำได้นี่คือสองร้อยไม่ได้ crop แล้วนะคือเนี่ยมาที่สองร้อยได้ได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นี่คือยี่สิบนะครับเนี่ยเลนส์ตัวเดียวถ่ายอย่างนี้ได้แล้วก็ถ่ายอย่างนั้นได้คือโอเคมากๆเลยครับสำหรับการไปท่องเที่ยวเนาะไปท่องเที่ยวถ่ายกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าไปไหนก็ตามที่ต้องการพกเลนส์ที่น้อยๆไปเล็กๆไปเบาๆสบายๆเนี่ยถือว่าโอเคมากครับไม่มีอะไรชนะตัวนี้เลยนะเพราะว่าคูณสิบเท่าเนี่ยยี่สิบ สองร้อยคือโอเคมากๆนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องการโฟกัสกันบ้างเรื่องการโฟกัสนะผมเนี่ยเวลาคนขี่ม้าครับก็โฟกัสได้โอเคครับ คือจริงๆเรื่องการโฟกัสเราต้องบอกบอกเลยว่าต้องดูด้วยว่าว่าอยู่บน body ไหนนะอันนี้ของผมอยู่บน body เอส แอล สาม นะทำให้การโฟกัสเนี่ยมันต้องบอกว่ามันไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ถ้าเกิดอยู่บน Pana เอส ไนน์ หรือว่า เอส วัน อาร์ ทู เนี่ยอาจจะโฟกัสได้ไวกว่านี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่ครับโฟกัสถือว่าโอเคนะครับความคมครับความคมก็ต้องบอกเลยว่าสู้เลนส์ Art ไม่ได้คมพอไหมคมพอครับคมถือว่าใช้งานได้เลยแต่ว่าคมสู้เลนส์ Art Art Series ไม่ได้นะเพราะเลนส์ซีรีส์เป็นซีรีส์อ่า Contemporary นะเป็นซีรีส์รองลงมาถ้าเกิดคมสู้ Art ได้ก็คงคงเกินไปครับก็คือน้ำหนักเท่านี้ระยะเท่านี้ความคมประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วครับแต่ว่าไม่ได้คมจัดเท่ากับเลนส์ Art นะครับคมพอใช้ไหมก็คมใช้ได้ครับเนี่ยโฟกัสเข้าไปปึ๊บอืมขอดูรูปนี้ดีกว่าอันนี้เปิด F กว้างสุดนะครับแล้วก็โฟกัสใกล้สุดเลยซูมสุดด้วยก็คือซูมไปที่สองร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็เปิด F กว้างสุดที่ หกจุดสาม นะครับแล้วก็เอาเลนส์เนี่ยเข้าไปใกล้ดอกไม้ที่สุดเท่าเท่าที่เป็นไปได้นะแล้วก็ดูความคมครับประมาณนี้เนี่ยก็คือคมถือว่าคมใช้ได้แล้วครับเนี่ยคมประมาณนี้คือโอเคเลยแต่จะไม่คมกระแทกตาสู้ซีรีส์ Art เนาะเนี่ยการเบลอฉากหลังอะไรฉากหลังถือว่าทำได้ครับผมแต่ว่าการเบลอฉากหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมี F ที่ค่อนข้างแคบนะครับเมื่อเทียบกับเลนส์เลนส์ fix หรือว่าเลนส์ Art นะทำให้เวลาที่เราต้องการเบลอฉากหลังเนี่ยเราต้องเอาเลนส์เนี่ยไปใกล้ subject มากๆเพื่อที่ให้ฉากหลังมันเบลอได้นะครับถ้าเกิดว่าถ่ายคนเต็มตัวเนี่ยเปิด F กว้างสุดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้แล้วกันอ่ะเป็นแนวนอนนะเนี่ยการ separate ฉากหลังครับผมก็คือทำได้ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมฉากหลังก็คือยังมีความแยกยังเห็น depth อยู่เห็นว่าใกล้ไกลอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เด้งลอยขึ้นมาหรือว่าเบลอฉากหลังได้แบบเป็นวุ้นขนาดนั้นนะก็คือฉากหลังยังเห็นอยู่ว่าเป็นอะไรแต่ว่าก็คือยังเห็น depth ว่านั้นไกลอันนั้นไกลยังเห็นอยู่นะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ป๊อปขึ้นมาขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องเลือกฉากหลังดีๆต้องเลือกฉากหลังที่มัน clean หน่อยถ้าเกิดเลือกฉากหลังรกๆเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะทำให้ภาพเราดูดูรกตาได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมคนโฟกัสเข้าตรงนี้ฉากหลังก็เบลอได้แค่นี้เองทั้งที่ฉากหลังเนี่ยอยู่ไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นการเบลอฉากหลังการ separate background เนี่ยถ้าเกิดว่าฉากหลังมันไม่มีระยะต้องบอกเลยว่ามันทำไม่ได้ไม่ดีถ้าเกิดฉากหลังมีระยะมากพอเนี่ยมันก็จะทำได้ประมาณเท่าที่เห็นในรูปนี้นะครับประมาณนี้เลยพอเป็นอย่างนั้นแล้วก็คือต้องเลือก background ดีครับต้องเลือก background clean clean เนี่ยให้ตัวแบบอะมันเด่นขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าฉากหลังมันรกมันก็จะมีปัญหาตรงนั้นหน่อยเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคครับ background clear เห็น subject เด่นๆใช้ได้แต่ว่าเห็นไหมฉากหลังมันก็ไม่ได้เบลอขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการวาง compose ตัวแบบเนี่ยต้องต้องระวังนิดนึงอ่ะอย่างนี้สมมติเห็นไหมโฟกัสไปแล้วใช่ป่ะการ เบลอฉากหลังก็ถือว่าทำได้แค่ประมาณนี้ครับผมซึ่งไม่เป็นไรครับเลนส์ท่องเที่ยวเราไม่ใช่เลนส์ portrait ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เลนส์ portrait มันคือเลนส์ท่องเที่ยวมันคือเลนส์อเนกประสงค์จะไปถ่ายคนหน้าชัดหลังเบลอก็อาจจะทำไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับอันนี้อันหนึ่งครึ่งตัวแล้วนะ เข้าใกล้มาหน่อยเห็นไหมก็ประมาณนี้ครับ โอเคประมาณนี้ครับผมความคมประมาณนี้แล้วก็ลายฉากหลังได้ประมาณนี้นะครับที่ระยะสองร้อยเนาะ โอเคครับประมาณนี้เลยทีนี้เลนส์ตัวนี้มันจะไปเด่นด้านไหนแน่นอนครับมันจะไปเด่นในการซูมนั่นเองก็คือในตำแหน่งที่เราเข้าไม่ถึงเนี่ยมันจะเด่นมากๆอย่างเช่นภาพนี้เนี่ยผมนั่งที่ขอบสนามอย่างการที่เราไปดูโชว์ครับเราเรานั่งที่ขอบสนามเนาะเราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็คือจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับก็คือผมถ่ายที่ระยะยี่สิบเนาะแล้วก็อันนี้ผมซูมเข้าไปที่ระยะหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือได้ประมาณนี้ละยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเข้าไปใกล้ได้ได้ถึงขนาดนี้ถ้าเกิดเราซูมไปที่สองร้อยเนี่ยก็จะได้ใกล้ขนาดนี้อีกอ่ะอันนี้ เห็นไหม นี่ซูมไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับเนี่ยมันทำให้เราสามารถเข้าไปใกล้ได้ขนาดนี้ทั้งที่ผมเนี่ยนั่งเนี่ยอยู่ริมสนามขอบไกลๆเลยนะครับอืมอย่างอื่นก็โอเคครับเรื่องสีสันเรื่องอะไรก็เป็นสไตล์ Sigma นะ contrast ก็จะจัดหน่อยนะครับจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ก็จะเป็นสีจัดๆคมๆ contrast ดีนะครับความคมก็คือยังสู้ Sigma Line Art ไม่ได้นะครับแต่ว่าคมพอไหมสำหรับไปถ่ายท่องเที่ยวก็คือคมพอแล้วนะครับถามว่าถ้าเกิดจะรับงานจริงจังเลนส์ตัวนี้เอาอยู่ไหมผมแนะนำไปเลนส์ Art ดีกว่าซีรีส์ Art ดีกว่าครับอาจจะไปยี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้า เอฟ สองจุดแปด นะครับอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดท่องเที่ยวตัวนี้ work ครับดูรูปต่อนี่ นะครับ เนี่ยคือโดยรวมโอเคแล้วครับในสถานที่ที่โล่งๆเคลียร์ๆสามารถวาง compose ได้อย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยครับ background ไม่รกเลนส์ตัวนี้คือดีมากเวลาถ่ายต้องระวังเรื่อง background ครับอันนี้ให้ดู background มันรกใช่ไหมเวลาเราดูภาพเนี่ยคนก็จะแบบว่ากลืนๆกับ background มันจะไม่สามารถ separate ฉากหลังได้มากขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าได้ฉากหลังที่เคลียร์ครับเนี่ยฉากหลังที่เคลียร์ ไม่รกเกินไปเนี่ยเนี่ยคนออกมาอยู่บนฉากหลังที่เป็นท้องฟ้าตัดกับทะเลทรายอย่างเงี้ยคอมวาง compose ดีๆฉากหลังเคลียร์ๆเนี่ยถือว่าดีมากครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้เลยครับนี่ เนี่ย เลือก background ดีๆเลือกมุมดีครับค่า F ก็ไม่ต้องใช้กว้างมากนะครับผมแต่ถ้าเกิด background รกเราก็จะอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะดูกวนตานิดนึงนะครับ อืม แต่ก็โอเคครับเน้นถ่ายให้ชัดทั้งภาพไปเลย ส่วนขอบม่วงนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ก็คือถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเนี่ยที่ซูมเข้าไปในส่วนของท้องฟ้าข้างๆอะไรเงี้ยเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะครับคือถือว่าทำได้โอเคมากๆนะครับ ลองซูมเข้าไปใกล้อีกครับอาจจะมีนิดหน่อยเหลือบๆตรงนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดเราไม่ซูมไปขนาดนั้นก็จะไม่เห็นนะครับไม่ไม่ถึงขั้นเอาขึ้นมากวนตาอะไร คือถือว่าโอเคเลยครับอาจจะมีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะผมก็คือเลนส์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ parfocal นะครับถ้าเกิดว่าเราโฟกัสทิ้งไว้เนี่ยแล้วก็ซูมเข้าไปที่สองร้อยหรือซูมกลับมาเนี่ยแล้วหน้าโฟกัสเนี่ยอาจจะเลื่อนได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราโฟกัสทิ้งไว้แล้วซูมเข้าซูมออกเนี่ยแน่นอนครับระยะโฟกัสมันจะเคลื่อนตัวด้วยเช่นกันนะครับอ่ะสมมติอันนี้ผมโฟกัสไว้ที่ระยะสิบนะครับแล้วก็ซูมเข้าไปเห็นไหมเวลาที่เราซูมเข้าไปเนี่ยระยะโฟกัสมันเคลื่อนแล้วนะครับซูมกลับมาก็ได้เดิมพอซูมเข้าไประยะโฟกัสมันเคลื่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใหม่ก็คือตั้ง auto focus ไว้นะครับ แล้วลองซูมเข้าไปครับ เนี่ยถ้าเกิดเราซูมเข้าไปเร็วๆ auto focus มันจะตามไม่ค่อยทันอยู่นะครับ เนี่ยมันจะตามไม่ค่อยทัน อ่าประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดทำช้าๆก็อาจจะทันนะครับ แต่ว่าคือโดยรวมแล้วไม่ใช่ parfocal นะ เพราะฉะนั้นเวลาซูมเข้าซูมออกต้อง refocus ใหม่นะครับผม หรือว่าเปิด continue focus ก็ได้ แล้วก็อาจต้องย้ำๆโฟกัสนิดนึง มันมันไม่สามารถแบบว่า ยี่สิบ แล้วไป สองร้อย แล้วถ้าโฟกัสอยู่ที่เดิมอันนั้นทำไม่ได้นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูราคาแล้วความน่าใช้ของเลนส์ตัวนี้กันนะครับสำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าซื้อเลนส์ตัวนี้มาแล้วเนี่ยแล้วไปเที่ยวเนี่ยใช้เลนส์แค่ตัวเดียวได้เลยเนี่ยจบเนี่ยผมถือว่าโอเคครับน่าใช้มากๆสำหรับค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับถือว่าโอเคเลย แต่ว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแน่นอนครับถ้าเกิดเราไปเที่ยวคนเดียวถ่ายแต่วิวไม่ถ่ายคนเลยนะไม่ไม่ได้พาแฟนไม่ได้มีนางแบบไปถ่ายแต่วิวเนี่ยเลนส์ตัวนี้ถือว่าเอาอยู่ครับไปทริปหนึ่งเลนส์ตัวนี้เอาอยู่เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนไปด้วยมีแฟนมีนางแบบ หรือว่าต้องไปถ่ายอะไรที่เห็นคนเห็นอะไรเงี้ยก็อาจจะพกเลนส์ fix ห้าสิบ F กว้างๆอีกสักตัวไปก็น่าจะโอเคครับผมทำให้ setup ที่เราไปถ่ายท่องเที่ยวเนี่ยมันเบาลงแล้วก็เล็กลงมากๆเลยนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้โอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปดูรูปกันก็ก็ต้องขอขอบคุณ Srishti Digilife นะครับที่ส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้แล้วก็มารีวิวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ถ่ายได้จากเลนส์ Sigma ยี่สิบ สองร้อย F สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม Contemporary บนกล้อง Leica เอส แอล สาม กันนะครับ
Alors on danse.